ปลอดภัยบ่
อันนี้มาดู
นี่ละแรงยังกิน
ลูก เจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับ แม่แตงโมนะครับ
กินนะสองแบบละ
เพิ่งออกได้ประมาณ
กินสองแบบแล้ว
วันที่16นะครับ
เก็บบักม่วงมากิน ต้นนั้นหวานเนี่ยหวานแล้วกินเขาแซ่บปันหยังนี่เลยครับ
ออกวันที่ 16
มักกิน
อันนี้ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับ แม่บ้านๆนะครับ แต่ผสมบิ๊กเบิร์ดนะครับ ดูขา ค่อยๆสร้างไปครับ เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างครับ เราสร้าง เอาเท่าที่มีไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ทดลองเลี้ยงอยู่3ตัว
ขึ้นประตูนะ
นะครับ
ยา
ประตูมันยา
ตอนนั้นซื้อในราคา 27,000 นะครับตัวนี้
เอาให้มันกิน
ตอนนี้ได้ลูกสาวแล้ว
กินแต่เช้าสามคู่
ตัวนู้นซื้อในราคา
คือบอกกินมาเจ้าหนี้ผัดสิมั่มอยู่ให้เนี่ย
40,000 นะครับ แต่ตอนนี้ราคาไม่น่าจะถึงนะครับ เพราะช่วงนี้
มันกินสามคู่แล้ว
ราคาตกนะครับ
เขาให้
กินอยู่
เขาให้แล้วเขาก็ไปหาให้งัว
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ
งัวเขาก็ลงมา
น้องมังคุด นี่แม่แตงโมนะครับ
ยังแต่ใหญ่ๆ ใหญ่
น้องลูกเบิ้ง
อย่าเด้อแตงโมเอ้ย
นี่ครับห่วงลูกนะครับ แม่แตงโม
ว่าน้องลูกมันไม่แห้ง